สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเบจนะครับ จากช่องเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็จะกลับมาดูไอ้ที่ผมมากับเพื่อนแดงนะครับ เจอคนบ้านะครับ หรือว่าคนเมายาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เป็นคนแน่นอนนะครับ รอบที่แล้วนะครับ ผมมากับเพื่อนแดงนะครับ มันเนี่ยเอามีดไล่ฟันผมนะครับ เหมือนมันจะบ้าหรือเปล่านะ ผมก็จะกลับมาดูนะ แต่วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับ แล้วก็ผมก็พกมีดมาด้วยนะครับ ป้องกันตัวไว้ก่อนนะครับ นะ แล้วถ้าผมเจอนะครับแล้วผมจะเข้าไปถามนะครับ ว่ามันเป็นใครนะครับ มันมาจากที่ไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับ ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยครับ ไป นี่เลยนะครับ ผมเนี่ยจะกลับมาดูอีกรอบหนึ่งนะ ไอ้คนที่ผมเจอรอบที่แล้วเนี่ยมันเป็นใครนะครับ แล้วมันมาทำอะไรอยู่ที่เนี่ย เออ <coughs> ผมจะมาแบบเงียบๆหน่อยนะครับพี่ๆ เฮ้ย เดี๋ยวผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ หรือมันแอบอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ไอ้ตรงเนี้ยก็เป็นวัดร้างนะครับ แต่มันนานแล้วนะ ตกใจเลยนะครับ เสียงน้ำ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงด้านบนนะครับ นะ เฮ้ย มันมีเสียงนะพี่ นะผม จะไม่พูดเยอะนะครับผมจะมาแบบเงียบๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็3 ทุ่มแล้วนะครับ ไอคนบ้าที่ผมเจอรอบที่แล้วกับเพื่อนแดงเนี่ย พี่ผมได้ยินเสียง เหมือนมีคน ขุดกำแพงนะครับแต่ มันเป็นเสียงมีดอะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปดูอีกหลังหนึ่งนะ เมื่อกี้นะผมได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูอีกหลังหนึ่งนะ ผมเนี่ยต้องคอยระวังหลังตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวมันน่าจะมาทำร้ายผมด้านหลังนะ ค้างคาว เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันอีกหลังหนึ่งเลยนะครับ ไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยผีโพงไม่มาอยู่แล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผีโพงมาอยู่นะครับ มันน่าจะรำคาญพวกคนมาแถวนี้มารบกวนเขาหรือเปล่านะ มันเนี่ยเลยย้ายไปอยู่อีกหลังหนึ่งนะครับ มาคนเดียวเนี่ยอันตรายสุดๆเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเอาอาวุธมาติดตัวด้วยนะครับ เฮ้ย ผมจะถ่ายให้ทุกคนดูแบบเงียบๆเลยนะครับ ไอ้ผีเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ ไอ้คนเนี่ยเราต้องระวังอย่างมากเลยนะครับ พี่ ฟัง นั่นมีเสียงตุ๊กแกด้วยเฮ้ย เฮ้ย พี่ได้ยินไหมครับ เสียงใกล้มากเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ใครวะ เดี๋ยวผมจะออกไปดูข้างนอกนะ แต่ผมจะค่อยๆย่องไปนะครับ ไม่มีใครเลยนะครับ เฮ้ย ตกใจเลย อะไรวะ ตกใจนะครับ ผมตกใจ ผมคิดว่าเป็นเส้นผมนะ มันไม่ใช่เส้นผมนะพี่ โห ใจหายเลย เฮ้ย พี่ได้ยินไหมครับ เมื่อกี้พี่ได้ยินปะ ผมได้ยินเสียงมันอยู่ใกล้ตัวผมมาก เฮ้ย อะไรตกลงมาว่าดังทึกเลย เฮ้ย เมื่อกี้มันตกตรงข้างหน้าผมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปดูอีกหลังหนึ่งนะ ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับพี่ เมื่อก่อนเนี่ยมันแฉะมากเลยนะครับ รอบที่ผมมากับเพื่อนแดงเนี่ย ตรงนี้คือแบบแฉะเละเลยอะ แล้วผมไปดูตรงนู้นอีกรังหนึ่งนะ เผื่อมันจะแอบซ่อนอยู่ตรงนู้นก็ได้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองปิดไฟฟังเสียงดูนะครับ เฮ้ย พี่ฟังดิ เหมือนมันเอามีดขูดกำแพงนะครับ ตอนนี้นะครับ เสียงเนี่ยเงียบลงไปแล้วนะ แล้วก็มืดตึ๊บเลยนะครับ นะผมได้ยินเสียงมันดังมาตลอดเลยอะโอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟดีกว่า ผมจะลองไปดูข้างล่างนี่ดิเผื่อมันแอบอยู่ก็ได้ เฮ้ย มันมีเสียงตุ๊กแกดังมาด้านนู้นอะ ผมจะค่อยๆเดินนะครับ ตรงนี้จะมีหมาจรจัดอยู่ตัวหนึ่งด้วยนะครับ นะมีคนเอามาปล่อยทิ้งไว้นะ ผมได้กลิ่นอะไรไม่รู้อ่ะ มันอยู่ด้านนี้หรือเปล่า เราต้องระวังหน่อยนะครับเฮ้ย ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ใครอะ พี่เป็นใครครับ
ไม่ต้องยุ่งจะได้เปล่า
เฮ้ย พี่มาทำอะไรที่เนี่ย
ไม่ต้องยุ่งจะได้เปล่า
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยพี่ดู เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยมันไล่ตามผมมาพี่เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 พี่เป็นใครโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย มันน่าจะไม่ได้ตามผมมานะ ผมปิดไฟก่อนเดี๋ยวมันเห็นนะ เฮ้ย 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 มันตามมา เฮ้ย ทุกคน มันยังตามผมมา โอ้ย โอเค พี่ เมื่อกี้มันนั่งดูดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ